ก่อนเราออกจากบ้านนะครับอย่าลืมนะครับต้องปกป้องผิวด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าไม่พูดก็คงผิดความเป็นแพทย์ผิวหนังมากเลยนะครับก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองครับอย่าลืมนะครับหนึ่งใบหน้าสองข้อนิ้วเหมือนเดิมใช้อะไรก็ Total Sun ของสมิธนี่แหละง่ายๆเลยผมใช้ประมาณนี้นะก่อนออกจากบ้านนะครับทีนี้เดี๋ยวบอกวิธีเลือกแล้วกันไม่จำเป็นต้องซื้อของผมนะแน่นอนว่าต้องมาตรฐานถูกต้องนะครับอย.อะไรทุกอย่างให้ครบที่สำคัญที่สุดคือสมมุติถ้าแพ้ง่ายผมจะแนะนำให้เลือกแบบ Physical Sunscreen ครับคือกันแดดมันแบ่งเป็นสองตระกูลใหญ่ๆคือ Chemical กับ Physical นะครับ Chemical เนี่ยคือจะเป็นสารที่ดูดซึมเข้าไปในผิวแล้วก็ทำให้เกิดความสามารถในการทนต่อแดดมากขึ้นแต่ด้วยความที่มันมีการดูดซึมเข้าไปในผิวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้บางท่านเท่านั้นนะครับแต่ถามว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแพ้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยส่วนอีกตระกูลก็คือ Physical นะครับ Physical เนี่ยมันจะเน้นการเคลือบบนผิวนะครับเป็นผลึกแล้วก็ทำให้เกิดการสะท้อนของแสงออกไปอย่างสมิธอันนี้เป็น Physical